พระดำรัสของพระคริสต์ที่มีมาถึงคริสตจักรทั้งเจ็ด วิวรณ์บทที่ 1 ข้อที่ 19 ถึง 20 เพราะฉะนั้นจงเขียนสิ่งที่เจ้าเห็นแล้ว คือสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ขณะนี้ กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ส่วนความล้ำลึกของดาวทั้งเจ็ดดวง ซึ่งเจ้าเห็นในมือขวาของเรา และของคันประทีปทองคำทั้งเจ็ดนั้น ดาวเจ็ดดวงก็คือบรรดาทูตสวรรค์ของคริสตจักรทั้งเจ็ด และคันประทีปเจ็ดคันนั้นก็คือคริสตจักรทั้งเจ็ด พระดำรัสของพระคริสต์ที่มีมาถึงคริสตจักรท้องถิ่นทั้งเจ็ดแห่งในแถบตะวันตกของแคว้นเอเชียน้อย มีจุดมุ่งหมายเพื่อหนุนน้ำใจ ตักเตือนและเสริมสร้างผู้เชื่อทั้งปวง และคริสตจักรทั้งหลายในตลอดยุคนี้ คุณค่าของพระดำรัสเหล่านี้ต่อคริสตจักรในปัจจุบันนี้ รวมถึงการเปิดเผยสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงรักและให้คุณค่าในคริสตจักรของพระองค์ และสิ่งที่พระองค์ทรงเกลียดชัง และทรงกล่าวโทษ พระดำรัสอันชัดแจ้งจากพระคริสต์เกี่ยวกับผลของการไม่เชื่อฟัง และการละเลยฝ่ายวิญญาณ และบำเหน็จสำหรับการเฝ้าระวังฝ่ายวิญญาณ และความซื่อสัตย์ต่อพระคริสต์มาตรฐาน ซึ่งสามารถใช้วัดสภาวะฝ่ายวิญญาณอันแท้จริงของ Christian หรือผู้เชื่อแต่ละคน จำเพาะพระพักตร์พระเจ้า ตัวอย่างวิธีการต่างๆ ที่ซาตานใช้ในการโจมตี Christian หรือ Christian เป็นรายบุคคล ในบทความนี้พิจารณาด้านต่างๆ เหล่านี้โดยการใช้รูปแบบคำถามและคำตอบ พระคริสต์ทรงชมเชยอะไร พระคริสต์ทรงชมเชยคริสตจักรที่ไม่ยอมอะลุ่มอล่วยต่อคนชั่ว ทดสอบชีวิต หลักคำสอน และการสมอ้างของผู้นำ Christian อดทนบากบั่นในความเชื่อ ความรัก การเป็นพยาน การรับใช้ และการทนทุกข์เพื่อพระคริสต์ เกลียดชังสิ่งที่พระเจ้าทรงเกลียด มีชัยชนะเหนือบาป ซาตาน และโลกที่ชั่วช้า ปฏิเสธที่จะปรับเปลี่ยนไปตามการผิดศีลธรรมในโลก และการเป็นแบบโลกในคริสตจักร และรักษาพระวจนะของพระเจ้า พระคริสต์ ประทานบำเหน็จแก่บรรดาคริสตจักรที่อดทนบากบั่นและยืนหยัดในความจงรักภักดีต่อพระองค์ และพระวจนะของพระองค์อย่างไร พระองค์ประทานบำเหน็จแก่คริสตจักรเช่นนี้ โดยการช่วยกู้พวกเขา ให้พ้นจากวาระแห่งการทดลอง ซึ่งจะมาถึงในโลก โดยการประทานความรัก การประทับอยู่ และสามัคคีธรรมอันใกล้ชิดของพระองค์ และ โดยการอวยพรให้พวกเขาได้รับชีวิตนิรันดร์กับพระเจ้า พระคริสต์ทรงตำหนิอะไร พระคริสต์ทรงตำหนิคริสตจักรที่ค่อยๆลดการอุทิศตัวอย่างสนิทสนมกับพระคริสต์ และพระเจ้าลงเรื่อยๆ ละทิ้งความเชื่อตามพระคัมภีร์ อลุ่มอล่วยต่อพวกผู้นำ ครูที่ฆราวาสที่ทำผิดศีลธรรมทางเพศ กลายเป็นผู้ที่ตายแล้วฝ่ายวิญญาณ หรือไม่ร้อนไม่เย็น และเอาความสำเร็จ และความมั่นคงภายนอกมาแทนที่ความเป็นคนฝ่ายวิญญาณอย่างแท้จริง นั่นคือ ความบริสุทธิ์ ความชอบธรรม และสติปัญญาฝ่ายวิญญาณ พระคริสต์ทรงลงโทษคริสตจักรต่างๆ ที่เสื่อมถอยฝ่ายวิญญาณ และอลุ่มอล่วยการผิดศีลธรรมทางเพศอย่างไร พระองค์ทรงลงโทษคริสตจักรดังกล่าว โดยเอาพวกเขาออกจากอาณาจักรของพระเจ้า โดยทำให้พวกเขาสูญเสียการประทับอยู่ของพระเจ้า ฤทธิอำนาจอันแท้จริงของพระวิญญาณ ถ้อยคำแท้จากพระคัมภีร์ เรื่องความรอด และการปกป้องสมาชิกให้พ้นจากการทำลายของซาตาน และโดยวางพวกผู้นำของพวกเขาไว้ภายใต้การพิพากษาของพระเจ้า พระดำรัสของพระคริสต์เปิดเผยให้เห็นแนวโน้มตามธรรมชาติของคริสตจักรต่างๆ ต่อการอยู่กับที่การเสื่อมถอยฝ่ายวิญญาณ และการละทิ้งความเชื่ออย่างไร จดหมายทั้ง7ฉบับนี้ แนะให้เห็นว่าคริสตจักรต่างๆ มีแนวโน้มที่จะทำผิด ยอมรับคำสอนเท็จ และปรับตัวให้เข้ากับความชั่ว ซึ่งก็คือองค์ประกอบที่โลกต่อต้านพระเจ้า มากกว่านั้นอีก เราพบว่าคริสตจักรต่างๆ มักจะได้รับผลกระทบ จากคนที่ละทิ้งจากความเชื่อ ชั่วช้าและไม่ซื่อสัตย์ เพราะสาเหตุนี้สภาวะฝ่ายวิญญาณของคริสตจักร ในปัจจุบันจึงไม่สามารถใช้เป็นข้อพิสูจน์พระประสงค์ของพระเจ้า หรือใช้เป็นเหตุผล ในการตัดสิน อ้างความจริง และหลักคำสอนที่ถูกต้อง ข่าวประเสริฐ อันได้แก่ พระดำรัสดั้งเดิมของพระคริสต์และพวกอัครทูตเป็นสิทธิอำนาจสูงสุดในการพิจารณาตัดสินความจริงและความเท็จ คริสตจักรทั้งหลายจะหลีกเลี่ยงความเสื่อมถอยฝ่ายวิญญาณและการพิพากษาโดยพระคริสต์ซึ่งมาด้วยกันได้อย่างไร จดหมายเหล่านี้เปิดเผยวิธีการต่างๆ หลายอย่างดังนี้ ประการแรกและสำคัญที่สุด คริสตจักรทั้งหมดต้องเต็มใจ ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย พระดำรัสของพระเยซูคริสต์ต้องเป็นสิ่งชี้นำของคริสตจักรอยู่เสมอ เพราะพระวจนะของพระองค์ที่เปิดเผยแก่เหล่าอัครทูตในพันธสัญญาใหม่ ทางพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นสิ่งชี้นำ ซึ่งคริสตจักรต้องนำไปตรวจสอบความเชื่อและพฤติกรรมและฟื้นฟูชีวิตฝ่ายวิญญาณของพวกเขา คริสตจักรทั้งหลายต้องตรวจสอบสภาวะฝ่ายวิญญาณของพวกเขา จำเพาะพระพักตร์พระเจ้าอย่างต่อเนื่อง หากจำเป็นต้องมีการแก้ไข การอะลุ่มอล่วยต่อความเป็นของโลก และการผิดศีลธรรมทางเพศในหมู่สมาชิก ความเสื่อมถอยฝ่ายวิญญาณใน Christian หรือกลุ่มใดๆ สามารถถูกหยุดยั้งได้ ก็ต่อเมื่อมีการกลับใจใหม่อย่างจริงใจ และการหันกลับอย่างกระตือรือร้นสู่ความรัก ความจริง ความบริสุทธิ์ และฤทธิอำนาจดั้งเดิมของพระเยซูคริสต์ตามที่เปิดเผยไว้ในพระคัมภีร์ พระดำรัสของพระคริสต์ที่มีมาถึงคริสตจักรทั้ง 7 ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปนะคะ